สวัสดีครับ พาชมบรรยากาศสภ.บางพลี เห็นไหมครับเห็นบรรยากาศไหมฮะ อันนี้หน้าอบต.บางโฉลงนะครับสภ.บางพลี พลตำรวจโท พลตำรวจโทอยู่หรือเปล่าครับ พลตำรวจโทอยู่ไหมครับ พลตำรวจโทอยู่ไหมครับ พลตำรวจโทอยู่ไหมครับ
สวัสดีครับผมเมียรับใช้ครับ
เอาท่านผู้หมวดท่านไม่ใช่พลตำรวจโทท่านอย่าแอบอ้างสิ พลตำรวจโทอยู่ไหมครับ ไม่อยู่นี่ก็ผู้หมวด ไม่มีพลตำรวจโทครับแต่ยืนดัก พลตำรวจโทไม่มีนะครับ แต่ยืนดักเอาเลยนี่ ร้อยห้าสิบเมตรก่อนเข้าด่าน อันนี้ก็ไม่ใช่พลตำรวจโท อันนี้ก็ไม่ใช่พลตำรวจโท อันนู้นก็ไม่ใช่พลตำรวจโทนะครับ อันนี้นายดาบ อันนี้นายดาบ อันนี้เลี้ยวโค้งมาเลี้ยวโค้งมาห้าเมตรยืนดักเอาเลย หน้าอบต.บางโฉลง เป็นตำรวจของบางพลีนะครับ จุดอะไรดูเอาจุดอะไรดูเอา อ่าอันนี้เรียกว่าแอบอ้างนะ พวกท่านแอบอ้างนะเอาชื่อพลตำรวจโทใส่เนี่ย พลตำรวจโทอยู่ไหนครับ ยศเต็มที่มีแต่ผู้หมวด สุดยอดมาก นี่แหละครับคือการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจหมวกทองของสภ.บางพลี นะครับ พลตำรวจโทเป็นชื่อผู้ควบคุมด่านแต่ไม่มีนะ นี่ก็นายดาบนี่นี่ก็นายดาบ อันนี้ก็อันนี้ก็นายดาบ อันนี้ก็นายดาบ อันนี้ก็นายดาบ เอาพลตำรวจโทอยู่ไหนครับ ไอ้พันตำรวจโทอยู่ไหนครับ พวกท่านมาตั้งนี่แอบอ้างชื่อพันตำรวจโทมาตั้งไหม อันนี้
ใครใครเนี่ยใคร
อันนี้
ใคร
สิบเอกอันนี้ก็สิบเอก
ใครเนี่ย
ผมเลยครับผมประชาชน
อ๋อโอเคแค่นั้นแหละ
เออ
แค่นั้นแหละ
สวยดีไหม สวยดีนะ
ประชาชน
ตามสบายครับพี่
ครับผมตามสบายแล้วครับ
ระวังรถชนนั่นแหละมาแล้ว
ครับผม
เป็นการตั้งที่ เรียกว่าอะไรนะ เอ่อปกติแล้วกลางคืนนี่ร้อยห้าสิบเมตรใช่ไหม อันนี้อันนี้ถึงไหมเลี้ยวโค้งมาถึงไหม
เดี๋ยวพี่เชิญไปคุยกับหัวหน้าด่านนะ
นั่นหัวหน้าด่านอยู่นู่น
หัวหน้าด่านไม่อยู่
อยู่นู่นนะครับ
หัวหน้าด่าน อยู่นู่น
ชื่อหัวหน้ายานพันเอ่อพันตำรวจโท สูงสุดผู้หมวด
อ่าเดี๋ยวพี่ไปคุยกับผู้หมวดก็ได้ครับ
ผู้หมวดไม่ใช่หัวหน้าด่าน
อ่าพี่ไปคุยกับ
พี่อย่าไปแอบอ้างว่าเขาเป็นหัวหน้าด่านสิ หัวหน้าด่านพันตำรวจโท แต่ไม่มีพี่อย่าไปแอบอ้างดิ ถ้าผู้หมวดเป็นหัวหน้าด่านให้ผู้หมวดเอาชื่อใส่นะ
เชิญครับเชิญ
นู่น หลุดโค้งมาตีนสะพานร้อยห้าสิบเมตร ถึงไหม ถึงไหม ป้ายเตือนก่อนเข้าด่านเวลากลางคืนนะครับเวลากลางคืน ต้องมองให้เห็นชัดไม่น้อยกว่าร้อยห้าสิบเมตรนี่ ฝั่งนี้ผมให้เต็มที่ร้อยเมตร ฝั่งนี้ผมให้เต็มที่ สามสิบเมตร นี่คือระเบียบที่ท่านสุวัสด์แจ้งยอดสุขออกมานะครับแต่ หมวกทองสภ.บางพลีไม่ปฏิบัติตาม ครับท่าน ท่านสุวัสด์แจ้งยอดสุขครับ ท่านจะว่ายังไงเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของหมวกทองสภ.บางพลีครับ นะครับ ป้ายบอกว่าหยุดตรวจ นะครับ ป้ายมีแค่นี้นะ ผู้ควบคุมพันตำรวจโท ชนสิทธิ์ ชนสิทธิ์เด็ดดวง แต่รู้ไหมว่ายศใหญ่สุดตรงนี้ มีแค่ ร้อยตำรวจตรี ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นนายดาบ นะครับ แสดงว่าเอาชื่อพันตำรวจมาแอบอ้าง เพราะตัวท่านไม่อยู่ นะ ไอ้กล้องนี้ก็ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ เนี่ย ปกติแล้วกลางคืนมันต้องมีไฟไหม ผมไม่รู้ผมเรียนมาน้อย ปกติมันต้องมีไฟไหม และไอ้การที่จะเป่าแอลกอฮอล์เนี่ยนะมันจะต้องมีกล้องจับตรงที่เป่า ไม่ใช่พากันไปแอบเป่าข้างๆนู่น คืออะไร โอ้ระเบียบตั้งมาให้ทำแท้ๆขนาดระเบียบยังทำไม่ได้แต่ออกมาบังคับใช้กฎหมายกับประชาชน สุดยอดไหมนี่แหละครับบางพี ขึ้นชื่อลือนามเรื่องนี้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ ระเบียบที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัตินะครับโดยท่านสุวัสด์แจ้งยอดสุขนะครับจากการที่ท่านมารับตำแหน่งใหม่ท่านบอกว่า set zero ด่าน เพราะว่าจะต้องอหารูปแบบที่การตั้งด่านของเจ้าหน้าที่นะฮะ จะต้องไม่เป็นที่เคลือบแคลงสงสัยของประชาชนนะแต่รูปแบบนี้คือรูปแบบเดิมนะครับ รูปแบบเดิมที่ทำกันมานมนานแล้ว นี่ผู้หมวดผู้หมวดทำไมไม่เอาชื่อผู้หมวดใส่อ่ะ ผู้หมวดทำไมไม่เอาชื่อผู้หมวดใส่
ครับ
ผู้หมวดแอบอ้างไหมเนี่ยเอาพันตำรวจโทมาใส่เนี่ยผู้หมวดแอบอ้างไหม
เขาเขาเป็นผู้บังคับบัญชาที่ที่ดูแลอยู่แล้ว
ไม่ครับป้ายมันเขียนว่าผู้คุม
ก็ใช่อ่ะผู้คุมไง
ผู้คุมต้องอยู่ดีครับ
ไม่เป็นไรผู้คุมผู้ปฏิบัติอยู่นี่
ผู้คุมต้องอยู่นี่ครับ
เรา เราเรานำเรียนไปเรียบร้อยแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่มันไม่ใช่ระเบียบเขาไม่ได้เขียนอย่างนั้น
ก็ก็ไม่รู้ถ้าตรงไหนที่สงสัยตรงไหนก็ไปติดต่อที่โรงพักได้ติดต่อท่านผู้กำกับได้นะครับ
ผมสงสัยทุกตรงแหละ
ก็ท่านติดต่อได้ถ้าอยู่อยู่ที่บางพลีเนี่ยติดต่อได้
ครับผม ท่านท่านท่านทำนี่ท่านคิดว่าท่านทำถูกระเบียบไหม
ก็ผมก็นำเรียนผู้บัญชานำเรียบร้อยแล้วนะ
ผมไม่ผมถามว่าทำถูกระเบียบตามที่ท่านสุวัสดิ์แจ้งยอดสุดบอกไหม
ก็ถ้าตรงไหนมันผิดระเบียบเดี๋ยวผู้บัญชาท่านก็ตำหนิแล้วก็ทักท้วงมาเองนะ
แล้วแล้วกล้องนี่มันบันทึกได้ไหม
อะไรนะครับ
กล้องกล้องนี่ใช้ได้ไหม
กล้องนี่มันก็ต้องใช้ได้เลยครับ
ใช้ได้จริงๆอ่ะ
อ่าฮะครับผม
อ๋อแล้วปกติไฟมันต้องติดไหมกลางคืน ปกติไฟมันต้องติดไหม
ก็ท่านก็ดูตามสภาพดูตามสภาพนะ
ดูตามสภาพแล้ว
ท่านสงสัยท่านอะไรท่านท่านถ่ายไปเลยท่านถ่ายไปเถอะ
เออ ขนาดไฟหัวนี่ยังไม่ติดเลยกล้องมันจะติดได้ยังไง นะ แล้วป้ายเนี่ยนะครับการที่ท่านจะตั้งเนี่ย ถ้าจะจะวัดแอลกอฮอล์ก็เอาคำว่าวัดแอลกอฮอล์มาใส่นะถ้าจะกวดขันวินัยก็เอากวดขันวินัยมาใส่ถ้าจะปราบปรามก็เอาปราบปรามมาใส่ ไม่ใช่เอาป้ายมาตั้งเฉยๆแล้วพากันมายืน เขาให้แบบนั้นเหรอระเบียบให้ทำแบบนั้นเหรอ
ที่มีชื่อตาม
นี่หมวกทองบางพีครับ
ไม่เจอนะครับยังตามไม่เจอนะครับ
หมวกทองบางพีครับ ยศใหญ่สุดตอนเนี้ยผู้หมวด
ร้อยตำรวจตีไหมครับ
ขนาดผู้กองยังไม่มีเลยแต่เอาเอาอะไรเนี่ยพันตำรวจโทใส่
ชนสิทธิ์เด็ดดวงนะครับ
ยอด สุดยอดมาก
ก็มีร้อยตำรวจตีสองท่าน
ๆนะครับ จุดประสงค์หลักนะครับจุดประสงค์หลักในการตั้งเนี่ยนะครับ หนึ่งละ เวลากลางคืนเนี่ย เขาต้องให้มองเห็นระยะไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ แต่ระเบียบนี้ใช้ไม่ได้กับสภ.บางพลีนะสภ.บางพลีไม่คำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ ผมจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบ สภ.บางพลี นะครับ จุดนี้ประชาชนร้องเรียนมาบ่อยมากเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจสภ.บางพลี เนี่ย เลี้ยวโค้งมาเนี่ยเลี้ยวโค้งมาให้ยี่สิบเมตร เนี่ย ยี่สิบเมตรแล้วก็ยืนดักกันแบบนี้เลยนะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับง่ายๆระเบียบช่างมันระเบียบ เขาออกระเบียบมาจะปฏิบัติก็ได้ไม่ปฏิบัติก็ได้นะ เพราะว่าผู้บังคับบัญชาอาจจะไม่สนใจ เพราะมันเป็นระเบียบภายในของท่านนะครับ ถามว่าออกระเบียบมามีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะมีโทษ มีโทษ สำหรับคนที่ไม่ทำตามระเบียบไหม ยศใหญ่สุดตอนนี้นะครับ ยศใหญ่สุด ร้อยตรี ขนาดผู้กองยังไม่มีเลยอ่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นนายดาบ นายดาบนายดาบนายดาบ ยืนอยู่นู่นนะสิบเอก ยืนอยู่นู่นนะสิบเอก อะไรนะครับ
ท่านบอกท่านไม่ผิด
อ๋อไม่ผิดไม่เป็นไรไม่มีใครยอมรับความผิดของตัวเองหรอก คนทำผิดไม่มีใครยอมรับความผิดของตัวเองหรอก
ครับเดี๋ยวเชิญตรงนี้เดี๋ยวอันตรายอันตรายนะครับ
โอ้มันอันตรายแต่พี่ตั้งแล้วพี่ เขาให้ร้อยห้าสิบเมตรพี่ทำอะไรกันเนี่ย
อยู่ริม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้
ถนนอันตราย
เดี๋ยวอันตรายรถรถ
นี่เขาให้ร้อยห้าสิบเมตรพี่ทำอะไรกัน
รถรถรถผ่านผมห่วงคุณครับ
มันเป็นหัวโค้ง ท่านไม่ห่วงคนเขาเลี้ยวมาบ้างเหรอ ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยใครจะรับผิดชอบผมถามหน่อย
นี่ยืนตรงนี้ได้ครับไม่เป็นไรตรงนี้เดี๋ยวรถเขาผ่านเดี๋ยวรถเขาผ่านใจเย็นๆนะครับ
โอ้โห เนี่ยท่านรู้ไหมว่าที่ที่ท่านตั้งนี่ท่านท่านทำผิดระเบียบท่านรู้ไหม
ความปลอดภัยความปลอด
ท่านรู้ไหมว่าระเบียบในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดเวลากลางคืนเนี่ยท่านรู้ไหมระเบียบ
เชิญเชิญเชิญตรงนี้ครับเชิญตรงนี้
โอ้ไม่ตอบอีก
เชิญเชิญตรงนี้เชิญ
นี่แหละครับการที่เราถามเนี่ยนะครับ
เชิญเชิญตรงนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถผ่านมันจะเฉี่ยวเอานะครับอันตราย
เราถามเราถามตามระเบียบ ไม่เป็นไรถ้าชนถ้าชนผมชนท่านก่อนผมยืนอยู่ข้างท่าน ผมเสียสละนะเนี่ย ถ้าชนถ้ารถชนนะชนท่านก่อนแล้วค่อยชนผมไม่เป็นไร เนี่ยฮะ
แต่ท่าน
ป้ายป้ายก่อนเก้าด่านไม่มีนะไม่มีป้ายนะเลี้ยวเข้ามาเจอเลย
ไม่ไปผู้กองเอ้ยท่านผู้หมวดนะครับใช้บัตรใช้ใช้บัตรปปสไหมครับ
ท่านผู้หมวดจิรวัตร
ใช่ไหมครับ
ผู้หมวดจิรวัตร
ปสสีเหลือง อ๋อบัตรปสสีเหลือง
รถมันหายบ่อยนะ ช่วงเนี้ย สิบเอ็ด
อ๋อผู้หมวดตัวชีด้วยเหรอ
มอไซค์
ผู้หมวดตัวชีด้วยเหรอครับ
ใช้บัตรปสสีเหลืองนะครับแสดง
อ้าวผู้หมวดก็ไม่ตอบอีก
เมื่อกี้นะครับ
นะครับ
อาศัยอำนาจโดยพศสีเหลืองเรียกเป่าแอลกอฮอล์ นะ
อันนี้นี่นี่ป้าย <laughs> ป้ายไปตั้งให้ใครอ่านอยู่ข้างในนู่น
จุดตรวจข้างล่าง
<laughs> เอาไปตั้งไว้ข้างในเอารถจอดบังเอาไปตั้งให้ใครอ่าน ผู้หมวดระเบียบเขาให้แบบเขาให้ตั้งป้ายแบบนี้เหรอผู้หมวด ป้ายเนี่ยเขาให้ตั้งก่อนเข้าจุดตรวจนะ ผู้หมวดไปตั้งให้ใครอ่านข้างในนู่นน่ะ นู่นป้ายตั้งอยู่ข้างในเนี่ยตั้งอยู่ในหลืบ
รถรถครับรถ
นู่นดูดิ อันนู้นข้างหน้าจุดตรวจนู่นนู่นข้างหน้าจุดตรวจ เห็นไหม แต่ป้ายเอามาตั้งไว้ดิอยู่อยู่ข้างในเนี่ยเอามาตั้งให้ใครอ่าน โอ้ยตายแล้ว ท่านสุวัสดิ์ครับ
พวกเราไปที่สภ.บางพลี
เข้าสปเลยเนาะ
ให้เดี๋ยวผมแจ้งความเอง
ครับเพราะว่าดูแล้วไม่น่าจะถูกต้องอ่ะ
มาเหมาจะแจ้งเลยใช่ไหม
ครับ
ครับไม่ถูกหรอกครับเนี่ย
เราเราเราไม่เป็นผู้
อืม
เราไม่กล่าวโทษว่าเป็นการไม่ถูกต้อง
ครับ
ดูดูดูไปเรียกไปเรียกหัวโค้งเห็นไหม
ดูดิอันตรายไหมครับ
ดูไปเรียกรถตรงหัวโค้งดูดิ
อันตรายมากนะครับ
คือระเบียบก็คือระเบียบครับเราเราไม่เราไม่ได้แจ้งความว่าทำผิดกฎหมายอะไร
ครับ
ก็คือระเบียบ ระเบียบคำสั่งเนี่ย
เนี่ยเห็นไหม
ผู้บัญชา
รถเลี้ยวมานะครับ รถเลี้ยวมาไม่ถึงห้าสิบเมตรไม่มีป้ายบอกด้วยนะครับ
บอกว่าเป็นจุดสกัดแล้วให้เขาเป่าแอลกอฮอล์ตัวนี้ยังไม่มีตรงที่เป่าแอลกอฮอล์เลย
แล้วก็ไม่มีกล้องวงจรปิดใช่ไหมครับ
ต้องมีสองตัวแล้วเครื่องเป่าไม่มีเลย
ใช่ครับ ครับ
เครื่องตัวน่ะจะมีตัว test แล้วบอกวัดค่าเมาไม่ได้นะ
ครับ แล้วตอนเคสก็ยังไม่หยุดนะครับ
สภ.บางพลีครับใครที่สงสัยนะครับสภ.
พี่พี่ยักษ์ก็เราพูดธรรมดาก็ได้ไม่ต้องใช้เสียงอะไรแต่ว่าผมว่า
บางพลี อ๋อ
มันชัดเจนแล้วเราไปเข้าสภ.ดีกว่า
อ่ะโอเค
เข้าสภ.บางพลีดีกว่าเพราะว่านี้คือสายปองานปอไม่ใช่งานจอ
ครับ
ครับ
เราเราเราต้องเก็บรายชื่อไหม
ไม่ไม่ไม่ครับผมได้ชื่อของผู้หมวดแล้วครับ
อ๋อเอาเอาผู้หมวดคนเดียวใช่ไหม
คือบัตรพศสีเหลือง
ครับผม
ผู้หมวดจิรวัตร
นะครับ ครับ
โอเคมีผู้หมวดอีกคนนึงนะมีผู้หมวดสองคน
ไม่ไม่ไม่เอาเอาเอาคนนี้เพราะว่าเอา เพราะว่านี่เบอร์โทรไปนี่ก็ติดต่อไม่ได้แล้วก็ชื่อป้ายผู้ควบคุมด่าน
ไม่อยู่
ต้องอยู่แต่ไม่อยู่ครับ
นะครับเอาเอาความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งคือพันตำรวจโทชนสิทธิ์เบ็ดดวงนี้
ผู้ไม่ผู้หมวดจิรวัตรแกบอกว่าสงสัยอะไรไปถามโรงพัก
ไม่อยู่นะครับไม่อยู่
ไม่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 ต้องสงสัยครับคือเราแจ้งความเลย
ครับ เราไม่สงสัยแต่มัน
ครับเราไม่สงสัยครับ
แต่มันชัดเจนแล้วนะครับ น่าจะเป็นไปตาม ระเบียบ คำสั่งของตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูภาษีคันนี้ก่อน ไปคุยอะไรกันอยู่ท้ายรถมืดๆนุ่น
ได้อยู่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูภาษีรถก่อน
ครับสวัสดีครับพี่
ครับผม เอาโดนอะไรเราโดนอะไรเนี่ย
ครับ ผมผมไม่ได้โดนที่นี่ครับพอดีผมเพื่อนผมเพราะว่าเขาพอดีเมื่อสองวันก่อนไอ้กรมแรงงาน ออกประกาศว่าเขาทำบัตรใหม่ใช่ไหม
อืม
พอดีลูกน้องเพื่อนผมที่นี่อ่ะเขาพูดไทยไม่เป็นเขาก็ให้ผมเลทมาว่า ให้ผมมาเจรจากับเจ้านายหน่อยว่าทำบัตรใหม่ได้แล้วอะไรอย่างงี้แต่ผมลงจากรถปุ๊บเจ้านายทำงานก็ไม่รู้ให้ผมลงจากรถปุ๊บเขาก็จับผมเลย
อืม จับข้อหาอะไรอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
ลงจากรถเขาจับผมเลย
ผู้หมวด ผู้หมวดจับเขาข้อหาอะไรเนี่ย แจ้งข้อหาเขายัง จับคนโดยไม่แจ้งข้อหานี่ผู้หมวด ผู้หมวดครับ
ได้ครับ
โอ้ผู้หมวดเขายังเขายังไม่ทราบข้อกล่าวหาเลยผู้หมวดจับเขาข้อหาอะไร โอ้ยผมไม่ได้ถ่ายเขาผู้หมวดผมรู้สิทธิ์ ผมถ่ายผู้หมวดได้แต่ผมถ่ายประชาชนไม่ได้
ลูกพี่สงสัยคนไหน
คนนี้ได้ไหนมามาผู้หมวดมา
คนไหนคนไหน
เขายังไม่ทราบสิทธิ์เลยว่าเขาผู้หมวดจับเขาสาเหตุอะไร
เขาเป็นต่างด้าวเขามาอาละวาดแล้วชาวบ้านเขาแจ้งมาตำรวจ
นี่นี่นี่คนนี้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 
ไม่ใช่ครับ
ใช่เขาเป็นต่างด้าวเขามาอาละวาด
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมลงไม่ได้เมาครับผมลงจากรถปุ๊บ
เขาเมา
อ่า
พอดีผมมาแค่เมื่อสองวันก่อนกรมแรงงานแจ้งเขาว่าทำบัตรใหม่ได้แล้วอะไรอย่างงี้
ก็อย่างนี้ไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวไม่เล่ามันทำเดี๋ยวไปเพราะมันมีการแจ้งอยู่ที่ศูนย์วิทยุ
อ่า
ครับ
นะแล้วสายตรวจสายตรวจก็เลยไปดูนะมีแค่นั้น
แต่ พอดี ครับ พอดีไม่ใช่ไอคนที่ไอไอคนที่ไปไปดูแลบ่อยๆอ่ะ
เราเราเอาหน้างานของเราดีกว่าพี่เอาหน้า
เออ
ไอคนที่ประจำไปดูแลคนนั้นแต่ผมไม่รู้จะว่าลงจากรถปุ๊บจัดผมครับ
อืม เลยตรวจสอบได้มันมีการแจ้งมานะแจ้งที่ศูนย์วิทยุบางพี
อย่างงนอย่างงี้แต่เราก็ไม่ได้ผมกินเหล้ามากินแต่ผมไม่ได้ทะเลาะไม่ได้ทำอะไรเลย
ท่านท่านท่านแจ้งข้อกล่าวหาเขายังข้อกล่าวหาแจ้งข้อกล่าวหาเขายัง
อะไรนะครับ สายตรวจเขาแจ้งเรียบร้อยแล้วสายตรวจที่ไปดูเหตุ
ข้อกล่าวหาคืออะไร
คืออะไรผมยังไม่รู้ครับ
นะครับ ก็เมาสุราพุทธวุ่นวาย
ผมไม่ได้ผมไม่รู้เรื่องลงจากรถปุ๊บจัดผมเลย
คือเขาแจ้งมาแบบนั้นเข้าใจไหมเขาแจ้งมาที่ศูนย์วิทยุแบบ
เขาก็เลยจับเลย
ครับ
นั้นก็ต้องเชิญตัวมาซึ่งมันซึ่งก็ต้องเชิญตัวมาในเมื่อเขามีผู้เสียหายอยู่ตรงตลาด
อ่า
เออลูกพี่เข้าใจไหมตำรวจไม่นึกว่าจะจับใครก็จับได้ไม่ใช่
อ๋อ
นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอดูภาษีแป๊บนึง
มามาพี่เมาอาละวาดมันไม่เกี่ยวกับตรงนี้พี่นะ
เขาไปรับมาจากโรงพยาบาลละมา
ครับ
ไปรับตัวมา
เรียกถูกคันซะด้วย <laughs> เป็นของสภ.บางพลีครับ นู่นนู่นนู่นอันนู้นอันนู้นสเกลนั่งรออยู่นู่น เอาพี่ไม่เป่าแอลกอฮอล์แล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
พี่ ไม่เป่าแอลกอฮอล์แล้วเหรอ
ไม่อันนี้อันนี้ โทษทีโทษทีครับทำหน้าที่ตามนั้นแล้ว
เอา
ข้างบนเขาสั่งมาข้างบนเขาสั่งมา
อ๋อเขาสั่งมาให้พี่เป่าแอลกอฮอล์ใช่ไหม
อ่าเขาสั่งมาอ่ะเราเข้า
ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยที่จะเป่าแอลกอฮอล์เมื่อกี้เขาสั่งมาเหรอ
เออ
ข้างบนบอกให้เป่า
โอ้ดีมากดีมาก
แต่เป่าก่อน
ปฏิบัติหน้าที่ดีมาก ชื่นชมชื่นชม
เดี๋ยวมัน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 ใหม่ไปนะ
อ่า
นะ เขาเขาเขาสอบว่าบางที่ไปเลย
เอามาถอยมาถอยมาเดี๋ยวโบกรถให้
ไปไปลองเรียนนะ
เอาเอาพี่รบกวนโบกรถให้หน่อยครับ
โอ้ยดีนะเจ้าบ่เปิดแห้งวันนี่นะ เอาเจ้าผู้เบิ่งรถหลังเขาให้เขาเบิ่งให้ดิเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออตำรวจต้องบริการประชาชนไง
เดี๋ยว
เห็นหรอเห็นอยู่มันเป็นโค้ง
เอาไป
ไม่
อ่าเดี๋ยวขอยุติสมีก่อนครับเดี๋ยวไปถึงสภเดี๋ยวเปิด
พากันมาตั้งพากันมาตั้งหัวคุงหัวคุงบ้าบอ
ไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่ง
ไปถอยเลยครับถอยเลยเขาบอกให้แล้ว
โอ้ โอเคครับยุติเดี๋ยวเจอกันใหม่ขอบคุณครับ